นะในช่วงนี้ไปจนถึงมีนาเมษาเนี่ยในช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเจ้าชะตารู้สึกมีเรื่องปัญหาติดขัด รู้สึกทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จรู้สึกมีความกังวลมีเรื่องหนักอกหนักใจหลายเรื่อง นะการเงินนี่ที่ที่มีอยู่ก็หมุนหมุนหมุนได้เนี่ยหมุนไปได้เนี่ยพอพอพอไปได้ นะคะจะมีความสุขลูกหลานบุตรบริวารก็ดีนะ อ่า บางท่านลูกหลานอาจจะได้ไปทำงานถึงต่างประเทศหรือได้ สอบได้หรือมีงานทำที่ดีนะ นะคะหรือตัวคุณเองอาจจะได้ไปทำตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศก็ได้แต่ว่าเจ้าชะตานี่มีความวิตกกังวลมากเครียดหลายอย่าง กลัวโน่นกลัวนี่เพราะนั้นคุณไปทำบุญนะสกัดมันไว้นะไอ้ไอ้เรื่องวิตกกังวลต่างๆมันเป็นความเชื่อนะคะ ทำแล้วเราสบายใจเราก็ทำไปเถอะนะคะไม่เสียหายอะไรแล้วก็ปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยส่วนหนึ่ง นะที่คุณกังวล นะคะ อืม การงานเนี่ยคนที่ทำเนี่ย คนที่ทำอยู่แล้วเนี่ยงานเก่าๆเดิมๆหรือกิจการเก่าๆเดิมๆรู้สึกว่าคุณยังไม่แน่นอนคุณไม่ค่อยแน่นอนในตัวเองนี่แหละเครียดกลัวจะโดนออกบ้างกลัวโน่นนี่นั่นบ้าง นะแต่คุณอย่ากังวลคุณมีโอกาสผ่านแล้วก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยแล้วกิจการเก่าๆเดิมๆก็ ก็มีโอกาสดีขึ้นอยู่นะคะ อืม คนหางานใหม่มีโอกาสได้ส่วนการลงทุนกิจการใหม่ๆต้องค่อยเป็นค่อยไป นะอุปถัมภ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผู้อุปถัมภ์ตอนช่วงนี้นะ ช่วงต้นต้นปีไปเนี่ยอาจจะเข้าพบปะยังยากอยู่ นะคะ นะคะ พี่น้องอาจจะได้ให้การช่วยเหลือคุณอยู่ นะคะ การเงินโชคลาภอาจจะมีบ้างแต่ว่าคุณอาจจะพลาดนะคุณได้โชคแต่คุณพลาดเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น นะเพราะว่าเจ้าชะตามันรู้สึกพลังอ่อนนะพลังวิตกกังวลพลังความเครียดพลังความเจ็บป่วยด้วยส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณต้องไปเติมบุญคุณนะ นะคุณมีโอกาสนะแล้วก็งานเงินที่ติดต่อธุรกรรมธนาคารอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสดีอยู่นะ มีโอกาสได้อยู่นะมีโอกาสมีความสุขอยู่ นะคะ นะพอมองในเรื่องของความรักคนมีคู่คนที่คบกันแล้วก็คนโสดเนี่ยมีโอกาสพบรัก มีโอกาสได้พบกับชาวต่างชาติถึงขั้นที่จะได้ไปต่างประเทศเลยนะคนที่คบกันเนี่ยหรือไปเที่ยวด้วยกันมีความสุข แต่คนที่มีครอบครัวอาจจะเป็นลักษณะของคดีความหรือฟ้องกันเนี่ย หรือต่างคนต่างอยู่ไปดูรายละเอียดนะอันนี้ไม่ไม่ไม่เจาะรายละเอียดให้นะแต่มันมีแนวโน้มแต่ที่แน่ๆคนรัก นะหรือช่วงนี้มีความสุขในเรื่องของความรักสำหรับคนที่คบกันแล้วก็คนโสดเพราะพบรักไงนะ รวยด้วยนะคนที่เข้ามานะคะ อืม นะคะส่วนสุขภาพก็ต้องดูแลเนี่ยแหละอาจจะเป็นเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพก็ได้ นะพอปัญหาสุขภาพมันมาเนี่ยทำให้มันห่อเหี่ยวมันคิด รักษาตัวเองอยู่บางท่านนะอาจจะเจ็บป่วยมันทรงๆนะ ถ้าคุณรักษาทันนะ นะคะ นะอย่าไปคิดมากบางท่าน นะวิตกกังวลมากหนักใจ นะ หรือเครียดเกี่ยวกับความรักด้วยส่วนหนึ่ง นะคะ นะเครียดเกี่ยวกับความรักด้วยส่วนหนึ่ง เหนื่อยหรือหรือเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บเนื้อเจ็บตัวก็ได้นะคะ แต่มันก็มีโอกาสดีขึ้นนะคะมีโอกาสดีขึ้นคุณก็ทำบุญสกัดมันไว้ซะอะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคให้มันไปให้มันไปอย่ามา แผ่เมตตาให้มันไปและแผ่เมตตาให้ตัวเองมีความสุขมากๆนะคะ อย่ามาอะไรปัญหาอุปสรรคอย่ามาใกล้ฉันไปไปไปอ่านะเป็นความเชื่อนะคะ นะคะ ก็โดดเด่นอย่างที่บอกแหละความสุขเข้ามานะ ในเรื่องของบริวารลูกหลานเจ้านายลูกน้องหน้าที่การงานมีโอกาสเลื่อนขั้นโชคก็เข้ามาอยู่ นะคะงานหางานใหม่ก็มีโอกาสได้อยู่ นะการเงินที่ติดต่อธุรกรรมก็มีโอกาสได้อยู่โชคลาภก็อยู่ที่การตัดสินใจนะอยู่ที่บุญวาสนาคนด้วย เดินทางก็ดีนะคะ นะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงทั่วไปในช่วงนี้ไปจนถึงมีนาเมษา นะอย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะใครอยากดูคลิปยาวก็ไปดูได้นะคะทำให้อยู่อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะโอเคนะคะก็คงประมาณนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ